สวัสดีครับ สวนบีบี ชวนชมชวนกินชวนเที่ยว วันนี้จะพามาชม ต้นทุเรียนต้นใหญ่ ที่ออกลูก เมื่อปีที่แล้วนะครับ ปรากฏว่าปีนี้ทำท่าจะไปไม่รอดแล้วนะครับ ดูลักษณะนะครับ โดน ไฟท็อปทราลงนะครับ นี่นะครับ ต้นใบโทรมมากเลยนะครับ ตั้งแต่ ยอดลงมาจนถึงต้น ตอนนี้ก็ได้พ่นยาทายา หลายตัวนะครับ ไม่รู้ว่า จะรอดไม่รอด รอติดตามชม น่าจะไม่เกินเดือน2เดือนนี้รู้ผลนะครับ ว่าจะรอดหรือไม่รอด ครับใครมียาดีหรือว่าอะไรพอจะแนะนำ ฝากแนะนำมาหน่อยครับ ไม่รู้จะฟื้นไม่ฟื้นนี่ต้นครับ ถากไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ ทายาไปแล้ว นี่ครับ แต่ก็ยังเน่า นี่ครับ บางกิ่งก็ตายไปแล้วนะครับ บางกิ่งก็เหลือรอดอยู่ รอลุ้นพร้อมๆกันนะครับสงสัยน่าจะไม่รอดนะครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ได้ทายาแผลนี้รู้สึกว่าจะเริ่มหายแล้วครับ ต้นนี้ก็พอมีใบอยู่นะครับ แต่รู้สึกว่าที่ยอดนะครับ เริ่มจะ ไม่ค่อยดีนะครับ ใบยังไม่สมบูรณ์นะครับ แถมออกช่อดอกมาด้วย ไม่รู้จะ เป็นยังไงนะครับ มีช่อดอกออกมานิดหน่อยนะครับต้นนี้ นี่นะครับ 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 มีช่อดอกมานิดหน่อย เห็นไหมครับ ก็ ไม่รู้จะให้ติดหรือยังไงนะครับ ที่บนยอดก็มีช่อดอกครับต้นนี้ เนี่ยครับ บนโน้นก็มีช่อดอกนะครับ รอลุ้นพร้อมกันครับต้นนี้ อีกต้นนะครับ ต้นนี้ไม่รู้ว่าเชื้อลงยังแต่ตอนนี้ ช่อออกดอกมาเต็มเลยครับ ทุกกิ่งเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นพวงเลยครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ก็ออกช่อดอกมา เป็นพวง ต้นนี้ไม่เยอะนะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ก็มี ช่อดอกออกมาเยอะมาก ต้นนี้ปีที่แล้วติดลูกเดียว ปีนี้ไม่รู้นะครับ ออกช่อมาเยอะแยะ สงสัยต้องหาเวลาปัดดอกนะครับ ต้นนี้เป็นดอกถึงดินเลยครับ ต้นนี้ก้านยาว มีเยอะมากครับ เป็นพวงนะครับ ไม่รู้จะติดมากติดน้อย รอติดตามชมนะครับ ครับนี่ก็ลำไยนะครับ ยังเหลือลูกอีกบ้างนิดหน่อยนะครับ นู่นก็เป็นกระท้อนนะครับ ตอนนี้กระท้อนกำลังออกช่อดอกกำลังบานดอก จะติดลูกไม่ติดลูกรอดูนะครับ นี่ครับ กระท้อนทั้งต้นเลยครับ กำลังเป็นดอกนะครับ ไม่รู้จะติดมากน้อยแค่ไหน ต้องรอลุ้นกันต่อไป ครับ ครับ สำหรับวันนี้สวนบีบีชวนชมชวนกินชวนเที่ยว ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชม และอย่าลืมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องสวนบีบีชวนชมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ